สคริปต์ YouTube 2,500 คำ Kubota L5018 โดย AutoThai คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า รถแทรกเตอร์ 1 คัน สามารถเปลี่ยนผลผลิตในพื้นที่การเกษตรได้มากกว่าที่เราคิดหลายเท่า โดยเฉพาะรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทน ความแรงและความคุ้มค่าอย่าง Kubota L5018 วันนี้ช่อง AutoThai จะพาทุกคนไปรู้จักรถแทรกเตอร์ที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือคู่ใจของเกษตรกรตัวจริง เครื่องที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช้แล้วติดใจใช้แล้วไม่อยากเปลี่ยนรุ่น และในวิดีโอนี้คุณจะได้รู้ทุกอย่างแบบลึกซึ้ง ตั้งแต่ความรู้สึกเวลาขับจริงไปจนถึงประสิทธิภาพที่ทำให้ Kubota L5018 กลายเป็นรุ่นยอดนิยมที่เห็นเต็มท้องนาไทยแทบทุกจังหวัด รับประกันเลยว่าถ้าดูจนจบคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถคันนี้ถึงถือว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ของคูโบต้า ถ้าใครเคยใช้รถแทรกเตอร์รุ่นเล็กหรือรุ่นกลางมาก่อน แล้วมาลองขับ Kubota L5018 จะรับรู้ได้ทันทีเลยครับว่าความแตกต่างมันเห็นได้ชัดตั้งแต่เหยียบคันเร่งครั้งแรก ทั้งแรงดึงที่มากขึ้นเสถียรภาพที่ไม่สั่นไหวและ torque ที่ทำให้เครื่องเดินไม่มีอาการเหนื่อย ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากหัวใจหลักของมันคือ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ที่ให้กำลังสูงกว่าและตอบสนองงานหนักได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นไถหน้าดินลุยเลนลุยหล่มหรือทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ แบบลากยาวทั้งวันโดยไม่ต้องพักจนเจ้าของหลายคนพูดเล่นๆว่า เครื่องยังไม่เหนื่อยแต่คนเหนื่อยก่อน ช่อง AutoThai ของเราจึงอยากพาทุกคนมาดูว่ามันทำงานได้จริงแบบไหน และตรงไหนที่ถือเป็นจุดเด่นเหนือรุ่นอื่นในตระกูล L Series สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือ ความแรงแบบสมดุลของ Kubota L5018 เพราะกำลัง 50 แรงม้าของมันไม่ใช่แค่แรงธรรมดา แต่มันออกแบบมาให้แรงในช่วงรอบต่ำ ทำให้เวลาลุยงานจริงในแปลงนารถสามารถฉุดลากอุปกรณ์ขนาดใหญ่ได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นไถ3ผานไถ4ผานหรือผานพรวนชุดใหญ่เวลาเข้าเลนลิบดินเหนียวๆก็ไม่เกิดอาการสะดุดหรือดับง่าย และนี่คือเหตุผลหลักที่เกษตรกรหลายคนเปลี่ยนจากรุ่นเล็กขึ้นมาเป็น L5018 เพราะมันช่วยลดเวลาในการทำงานได้อย่างเห็นผลจริง ในช่อง AutoThai เองเวลาไปถ่ายงานจริงตามฟาร์มเราพบว่ารถรุ่นนี้สามารถทำงานพื้นที่ได้เร็วกว่าประมาณ 20-30% เมื่อเทียบกับรุ่นเล็กกว่าในตระกูลเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนว่าใครทำงานแข่งกับเวลา รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนชอบมากคือระบบเกียร์ของ Kubota L5018 ที่ให้ความรู้สึกนิ่งเข้าเกียร์ง่ายและเหมาะทั้งคนมือใหม่และคนที่มีประสบการณ์ โดยเฉพาะเกียร์แบบ 8 เดินหน้า 8 ถอยหลังที่ทำให้การทำงานปรับความเร็วละเอียดขึ้น และเข้าจังหวะตามสภาพงานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นงานละเอียดยิบอย่างคราดเตรียมแปลง หรือจะเป็นงานหนักอย่างไถเปิดดินที่ต้องใช้แรงฉุดจำนวนมาก เกียร์ของรุ่นนี้ก็ทำงานได้ราบรื่นโดยไม่สะดุด ช่อง AutoThai เวลาไปทดลองขับเองยังรู้สึกได้ถึงความสมดุลของน้ำหนักคลัตช์และจังหวะเข้าเกียร์ที่ทำให้คนขับไม่เหนื่อยและควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ทำงานเป็นชั่วโมงต่อเนื่อง จุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือระบบไฮดรอลิก ที่หลายคนบอกว่ามันคือนิ่มที่สุดในกลุ่มราคาเดียวกัน การยกอุปกรณ์ต่อพ่วงหลังทำได้แม่นยำ มีพลังยกสูงและตอบสนองเร็วทำให้ตอนยกผานหรือยกโรตารี่ขึ้นลง สามารถควบคุมระดับความลึกได้ละเอียดมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรที่ต้องการผลงานแปลงสวย เรียบและได้มาตรฐานสม่ำเสมอ ถ้าใครเคยขับแทรกเตอร์ที่ไฮดรอลิกแข็งๆสะดุดสะดุดจะรู้เลยว่าเวลาทำงานจริงมันเสียเวลาและเสียอารมณ์มาก แต่ L5018 แก้ปัญหานี้ได้แบบจบครบ และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ช่อง AutoThai ได้ยินเสียงชมจากผู้ใช้เยอะที่สุดเวลาถ่ายรีวิวภาคสนาม เรื่องโครงสร้างตัวรถก็เป็นอีกสิ่งที่ต้องชูโรง เพราะ Kubota L5018 ถูกออกแบบให้ตัวรถมีน้ำหนักสมดุล ช่วงล้อกว้างทำให้เวลาเข้าโค้งในเลนดินหรือขึ้นเนินเล็กๆ รถไม่โคลงหรือเสียหลักง่าย อีกทั้งตัวรถทำจากเหล็กเสริมความแข็งแรงที่ช่วยให้รับงานหนักได้แบบไม่ต้องกังวลว่าตัวถังจะสึกหรอเร็วจนเกินไป เวลาเจอหล่มหรือทางทุรกันดารรถยังคงทรงตัวดีไม่ยวบและไม่ลื่นไถลงง่าย ซึ่งหลายคนบอกว่าคือจุดต่างที่ทำให้การขับง่ายและมั่นใจขึ้นเยอะ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกหลายคนอาจคิดว่ารถแทรกเตอร์ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ความจริงแล้ว Kubota L5018 ดีไซน์ออกมาค่อนข้างทันสมัยดูแข็งแรงและมีความเป็นรถระดับโปร ทั้งไฟหน้าแบบทรงเฉียบกระจังหน้าแนวสปอร์ตและโครงสร้างระบบไฟที่ให้ความสว่างเวลาทำงานกลางคืนได้ดีมาก ช่อง AutoThai เองเวลาถ่ายตอนกลางคืนยังเห็นเลยว่าความสว่างของไฟหน้ารุ่นนี้ช่วยให้มองเห็นการทำงานได้ชัดเจน ไม่ต้องติดไฟเสริมเพิ่มหลายชุดเหมือนรุ่นเก่าๆ ถัดมาที่หลายคนให้ความสำคัญมากคือความประหยัดน้ำมัน ซึ่ง Kubota L5018 ถือว่าอยู่ในระดับประหยัดพอสมควรเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ 50 แรงม้าการบริโภคน้ำมันจากการใช้งานจริงระดับชาวนาไทยประมาณ 4-5 ลิตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับงานซึ่งนับว่าคุ้มค่าและเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มันถูกเลือกเป็นรถทำงานหลักในหลายจังหวัด ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือโดยเฉพาะงานไถที่กินน้ำมันเยอะ รุ่นนี้ก็ยังสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี คนที่เคยครอบครองรุ่นนี้มักพูดเหมือนกันว่ารถมีความทนทานสูง ใช้หลายปีแบบงานหนักก็ยังดีเกียร์ไม่รวนไฮดรอลิกไม่งอแงและเครื่องยนต์ไม่ร้อนง่ายเวลาเข้า service ก็มีอะไหล่หาไม่ยาก ราคาไม่แรงเหมาะกับการใช้งานระยะยาวเพราะคูโบต้าถือเป็นแบรนด์ที่ศูนย์บริการเยอะมาก ทุกจังหวัดมีช่างซ่อมที่เชี่ยวชาญ และอุปกรณ์เสริมก็หลากหลายทั้งผานโรตารี่ เครื่องตัดหญ้าเครื่องยอกล่องเรียกว่าซื้อ L5018 1 คันสามารถทำงานได้แทบทุกอย่างในแปลงเดียว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ช่อง AutoThai มักแนะนำรุ่นนี้ให้เกษตรกรที่ต้องการรถสำหรับงานหลักประจำปี สิ่งสำคัญอีกอย่างคือความง่ายในการควบคุม ใครที่กลัวว่ารถใหญ่จะขับยากบอกเลยครับว่าตรงกันข้าม Kubota L5018 มีพวงมาลัยที่หมุนเบาระบบเลี้ยวค่อนข้างแคบและตอบสนองไวทำให้คนที่ไม่เคยขับแทรกเตอร์มาก่อนก็เรียนรู้ได้ไม่ยาก ใช้เวลาไม่นานก็ขับคล่องตัวเบาะนุ่มและ support หลังดีทำให้เวลาขับนานหลายชั่วโมงไม่รู้สึกล้า ต่างจากรุ่นเก่าที่เบาะแข็งและเด้งแรงจนคนขับปวดหลัง แต่รุ่นนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างใส่ใจผู้ใช้งานจริง ถ้าพูดถึงเรื่องราคาแน่นอนว่า Kubota L5018 สูงกว่ารุ่นเล็ก แต่ถ้ามองระยะยาวแล้วถือว่าคุ้มค่ามากเพราะการทำงานเร็วขึ้นทนทานขึ้นและ service ง่ายทำให้ต้นทุนรวมตลอดอายุการใช้งานลดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรเขาคิดกันแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่ซื้อรถแรงแต่ต้องซ่อมบ่อย แต่เป็นรถที่ซื้อครั้งเดียวอยู่ได้หลายปี และรุ่นนี้ตอบโจทย์แบบนั้นชัดเจนมาก และนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ Kubota L5018 กลายเป็นรถคู่ใจของเกษตรกรไทยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นงานไถดินหนักงานปรับหน้าดินงานลุยเลนลึกหรืองานลากอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ รถรุ่นนี้ทำได้ครบและทำได้ดีช่อง AutoThai ขอรับรองเลยว่าใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ระดับ 50 แรงม้าที่ให้ความคุ้มค่าทั้งพลังงานความทนและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา Kubota L5018 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด